สวัสดีครับ วันนี้ Autoinfo Online เรามาไกลถึงประเทศจีนนะครับที่เมืองกวางโจวนะครับเป็นเมืองที่มีความสวยงามมากๆที่หนึ่งเลยนะครับแต่เขาไม่ได้มีแค่ความสวยงามอย่างเดียวที่นี่ยังเป็นบ้านเกิดของค่ายรถยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนนะครับนั่นก็คือกลุ่มค่ายยานยนต์ GAC นะครับผม ค่ายรถหน้าใหม่ที่เขาเพิ่งพัฒนามาหมาดๆและทำตลาดในบ้านเราไม่นานนั่นคือ AION นะครับแล้วก็ตัวแรงของเขาเพิ่งไปโชว์ตัวในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับนั่นคือค่าย Hyper นะครับผมอยากจะบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้า 2 ค่ายนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแหล่งกำเนิดของเขานั่นคือโรงงานของเขาเนี่ยมีความทันสมัยอย่างสุดยอดครับเราได้ไปเห็นกับตามาแล้วนะครับความไฮเทคของเขาเนี่ยนั่นคือสายการผลิตของเขาจะเป็นหุ่นยนต์แทบทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นในภาพเราจะเห็นว่ารถยนต์เขามีมากมายจริงๆนะพร้อมที่จะผลิตจำนวนมากอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ภายใต้คุณภาพที่เชื่อถือได้นะครับเป็นสิ่งที่ผมแทบไม่เห็นเลยนะครับว่าสายการผลิตของเขาเนี่ยแม้แต่การติดตั้งกระจกนะหรือล้อแม็กหรือว่าเบาะรถเขายังใช้หุ่นยนต์ในการประกอบครับเรียกได้ว่าเขามีการปรับสายการผลิตที่พร้อมจะผลิตรถยนต์จำนวนมากจริงๆนะครับผมและผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องรอนานครับสายการผลิตไฮเทคแบบนี้เนี่ยจะไปสู่ประเทศไทยของเราในเร็วๆนี้นะครับเขาบอกว่าโรงงานเขากำลังทำการสร้างอยู่และเชื่อว่าจะประมาณช่วงกลางปีนี้ เราจะได้เห็นสายการผลิตที่ยอดเยี่ยมของค่าย AION นี้อย่างแน่นอนในประเทศไทยนะครับและนี่นอกจากเรื่องของการเห็นโรงงานการผลิตที่ครบทุกขั้นตอนจริงๆ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของสื่อมวลชนจากประเทศไทยปกติเขาไม่ให้เห็นนะแต่นี่เขาอยากจะให้เรารับรู้แล้วก็รับทราบถึงความไฮเทคของค่ายเขาจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นรถยนต์เขาเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับแต่ว่าความสุดยอดของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของการด้วยตาเห็นเท่านั้นนะครับเขาให้เราลองขับด้วยนะผมมันจะเป็น Hyper HT เนี่ยเขาจะเป็น crossover ทรงสูงปีกนกแบบนี้นะครับก็มาดูกันว่าการขับขี่เขาเป็นไงรวมถึง Hyper SSR มาดูกันนะโอ้สีส้มสดใสแบบนี้เรียกได้ว่านี่เขาเป็นสปอร์ตระดับ handmade นะครับอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ถึง 2 วินาทีนะครับการขับขี่จริงจะเป็นยังไงนะครับความไฮเทคของเขาจากการผลิตจะนำมาสู่รถคันนี้แค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้เจอกันครับ เราเริ่มต้นกันด้วย Hyper HT นะครับเพิ่งเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วในงาน Motor Expo ที่ผมบอกไปแล้วนะฮะจุดเด่นเขาคือการเป็น crossover ประตูด้านหลังเขาเปิดขึ้นแบบปีกนกนะฮะดูแล้วเนี่ยชวนให้นึกถึง Tesla Model X เหมือนกันแต่นั่นเขาเป็นรถยนต์ที่มีราคาแพงกว่านี้เยอะนะครับเขาบอกว่า ราคาของ Hyper HT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านกลางๆเท่านั้นในประเทศจีนนะครับผมก็เป็น crossover ที่มีทรงสวยหรูหรา และก็สมรรถนะดีมากนะครับผมสมรรถนะของเขาเนี่ยเราลองดูแล้วว่าทั้งการนั่งด้านหลังนี้นั่งได้สบายดีมากมีความกว้างขวางดีมากนะครับผมแม้ปุ่มเปิดประตูทีแรกนี่ผมก็ต้องหาตำแหน่งเล็กน้อยเนี่ยเขาเป็นอะไรที่ไฮเทคมากๆนะครับผมแล้วก็การเปิดประตูเนี่ยเปิดได้เนียนและเงียบดีมากนะครับเขามีโช้คอัพขนาดใหญ่ทีเดียวสำหรับประตูด้านหลังนะครับส่วนในแง่การขับขี่เขาก็ให้เราลองขับเช่นกันนะครับเป็นการขับสั้นๆ แต่บอกได้เลยว่านี่เป็นครั้งแรกของการสัมผัสสมรรถนะของ Hyper HT คันนี้นะครับอัตราเร่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทันใจดีทีเดียวตามสไตล์รถยนต์ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังสูงแบบนี้นะครับผมขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแม้จะไม่ถึงขั้นแบบหวือหวาเหมือนรถสปอร์ตแต่ว่านี่ผมว่าการใช้งานทั่วไปนี้รับรองรวดเร็วทันใจ แล้วก็สะใจคนบางคนด้วยซ้ำถ้าเกิดใครต้องการใช้งานรถประเภท crossover นี่เป็นรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงมากทีเดียวนะครับเป็นการบ่งบอกว่านี่คือ Hyper ยี่ห้อที่เป็นรถยนต์ระดับสูงจากค่าย GAC นะครับกำหนดการทำตลาดในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่ผมคาดหวังเหลือเกินว่าจะมีรถยนต์ดีๆแบบนี้เป็นตัวเลือกให้กับพวกเราลูกค้าชาวไทยในเร็วๆนี้ครับสำหรับ Hyper HT นะครับสมรรถนะดีมากช่วงล่างอาจจะหนึบนุ่มนะครับเขาจะไม่หนึบแน่นเป็นรถสปอร์ตทีเดียวเขายังไงเขาเป็น crossover ขนาดใหญ่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอใจกับสมรรถนะกับการขับขี่รถคันนี้อย่างแน่นอนครับก็เป็นคันแรกที่เราได้ลองสำหรับ Hyper HT นะครับ โอเค ready 3 2 1 go.
3, 2, 1.
อัตราเร่งดีนะเนี่ย นี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่ใช่ไมล์นะ110โอเค เบรกนี่ก็ หนืดไปนิดนึงเบรกน่าจะหนักแน่นกว่านี้นะแต่ก็ พอได้ อันนี้รถไฟฟ้าขับสี่ ลองโค้ง ก็ lane change เนาะ มันก็หนึบนุ่มนะฮะไม่ได้นุ่มอะไรมากเป็น crossover แต่นี้ก็ถือว่าใช้ได้โอเคเบรก ว้าว อยากให้ไปขายในเมืองไทยเร็วๆนะฮะ Hyper HT ส่วนคันถัดมานะครับเชื่อว่าจะเป็นพระเอกของงานนี้นะครับนั่นก็คือ Hyper SSR นะครับรถยนต์ที่เป็นสไตล์สปอร์ตเต็มตัวเป็นซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้นะครับเขาไปโชว์ตัวในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาและล่าสุดเพิ่งไปขับโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งที่สนามช้าง International Circuit แต่เขายังไม่ได้ขับแบบเต็มสมรรถนะแบบนี้นะครับขอบอกก่อนว่าเราไม่ได้ขับรถคันนี้นะครับเขามี instructor ขับให้เรานั่งแต่แค่นี้ก็ถือว่าได้สัมผัสอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรเขาเคลมอยู่ที่ 1.9 วินาทีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ขนาดแท้ด้วยซ้ำเป็นยังไงนะผมอยากบอกเลยว่า อัตราเร่งตอนออกตัวของ Hyper SSR เนี่ยเรียกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับผมเคยทดลองขับมาแล้วทั้ง Ferrari หรือ Lamborghini แรงต่างแต่คันนี้อยากจะบอกว่าเร็วและเร้าใจกว่านั้นมากนะครับอัตราเร่งเขา 1.9 วินี่คือของแท้จริงๆนะครับสำหรับ Hyper SSR เป็นซุปเปอร์คาร์ที่บอกได้เลยว่ามองข้ามไม่ได้จริงๆ
Okay, and now we test the 0 to 100.
Okay, 0 to 100.
3, 2,
3, 2, 1.
1. And then we test the slalom 100.
Okay, slalom.
เขาเปิดให้เราจองแล้วด้วยนะครับแม้จะเป็นพวงมาลัยซ้ายก็ตามแต่ว่าสมรรถนะแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รังเกียจการขับรถยนต์พวงมาลัยซ้ายที่บ้านเราแน่นอนนะครับราคาประมาณ7ล้านกว่าบาทได้รถยนต์อัตราเร่งขนาดนี้ซุปเปอร์คาร์แบบนี้สวยแบบนี้และการตกแต่งต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าขับคู่กับซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายไม่น้อยหน้าทีเดียวนะครับสำหรับ Hyper SSR นะครับแล้วก็ผมอยากจะขยายความนะครับการที่เราได้ไปชมโรงงานเนี่ยเขาก็มีส่วนการประกอบของ Hyper SSR ด้วยเขาจะแยกส่วนเฉพาะกับรถยนต์รุ่นอื่นนะครับรถยนต์อื่นเขาจะเป็นสายการผลิตนะครับยาวเหยียดแล้วก็มีความไฮเทคต่างๆที่ผมบอกไปแล้วนะครับแต่ว่า Hyper SSR เขาจะเป็นการผลิตแบบ handmade นะครับนั่นคือการผลิตด้วยช่างไม่กี่คนและใช้ผลิตด้วยมือจริงๆนะครับแล้วก็โครงสร้างตัวถังเขาเนี่ยกรอบตัวถังจะใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับส่วนว่าโครงตัวถังภายนอกจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็มีเบรกคาร์บอนเซรามิกเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ขนาดแท้ทีเดียวสามารถตกแต่ง custom ได้หลายอย่างตามใจลูกค้านี่แหละครับซุปเปอร์คาร์ในโลกอนาคตขนาดแท้จาก Hyper SSR นะครับผม นี่ก็เป็นการมาไกลถึงประเทศจีนแต่ว่าเร้าใจจริงๆนะครับสำหรับ Hyper ทั้งสองคันที่เราทั้งได้ลองนั่งและลองขับนะครับผมเป็นการบ่งบอกว่าค่าย GAC เนี่ยเขามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับและมีศูนย์ R&D ที่ทันสมัยดีมากนะครับผมและผมอยากจะบอกว่าความทันสมัยและยอดเยี่ยมของค่าย GAC เนี่ยก็มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ของ aion y plus หรือว่า aion es ซึ่งแม้จะเป็นรถแท็กซี่ แต่ก็บ่งบอกถึงความทนทานและการใช้งานที่น่าเชื่อถือได้นะครับ นี่เป็นค่ายรถที่มาใหม่ แล้วก็เพิ่งเจอกันไม่นานในประเทศไทย เขากำลังตั้งโรงงานในประเทศไทยเลยนะครับ อีกไม่นานที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าอีกไม่กี่เดือนโรงงานของเขาจะสร้างเสร็จแล้ว และเขาเตรียมที่จะมีสายการผลิตที่ทันสมัยแบบนี้นี่แหละในประเทศไทยของเรา เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นจริง ๆ มาก ๆ นะครับ นี่จะเป็นสายการผลิตที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ในประเทศไทย อีกไม่นานนี้เจอกัน แล้วก็พบกับความทันสมัยและความยอดเยี่ยมจากค่าย GAC ได้ทั้ง AION และ Hyper เร็วๆนี้ที่บ้านเราครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นนี่นะครับ คอนเซปต์ของงานนี้ Aion So Powerful Powerful จริงๆ ทั้งตัวรถสมรรถนะเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบนี้ นี่นะครับ ค่าย GAC น้องใหม่แต่มาแรงในบ้านเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คอนเทนต์ของเราได้เพื่อพบกับเนื้อหาที่น่าสนใจและตื่นเต้นของเราจากทาง Autoinfo Online ครับผม